สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคุกกี้รันครับคลิปนี้ครับผมจะมาเล่น combo ขี่สัตว์โดยใช้โกโก้กับแฮมสเตอร์นะครับทำคะแนนใน episode ที่ 2 ครับสมบัติครับเน้นการขี่สัตว์อย่างเดียวครับก็คือเมื่อขี่สัตว์คะแนนจะเพิ่มขึ้นเยอะมากครับโดยใส่อานม้า2ชิ้นกับดอกไม้สาวเจ้าป่า ผักที่ 2 ก็เป็นน้ำตาลหิมะนั่นเองโอเคมาดูกันครับผมว่าจะได้เรื่องหรือเปล่าครับเซตนี้ครับผมในเกาะที่ 2 ครับ โกโก้ครับเมื่อเก็บขวดเลือดใดๆครับมันจะขี่แก้วแบบนี้ครับซึ่งถือว่าเป็นการขี่สัตว์นั่นเองครับ เจ้าแฮมสเตอร์ครับมันช่วยดูดเยลลี่ให้เราด้วยอย่างที่เห็นครับ แถมช่วยคาย potion ออกมาอีกครับยอดเยี่ยมครับ เนี่ยพอคาย potion เราเก็บเราก็จะได้ทั้งพลังชีวิตแล้วก็ได้ขี่สัตว์นั่นเองครับ ซึ่งคะแนนต่อขี่สัตว์นี่พุ่งพรวดๆเลยครับ คะแนนขี่สัตว์เนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกตั้ง 5,800 คะแนนครับ ถ้าอ่านมาวิ่ง2ชิ้นก็เพิ่มถึง 6,000 เลยทีเดียวครับแล้วก็มีพลังงานทดช้าอีก 1% ด้วยที่แถมมาครับ อันนี้ไม่วิ่งก็แค่ได้แค่ 9% ครับซึ่งน้อยกว่าวิ่งนะครับถ้าวิ่งนี่ 10% เลยทีเดียว อ้าว เอาทำไมเนี่ย โอเค bonus time ครับ 12,500,000 ครับก็ คะแนนก็เฉยๆครับไม่เยอะครับเพราะว่าเคยเล่นแล้วได้เยอะกว่านี้ครับอันนี้ตานี้คงดวงไม่ค่อยดีครับ ปกติต้อง13ล้านนะครับถ้าดวงดีๆโอ้ bonus time ก็เน่ามากโอ้โหได้มา400,000นี่ครับดูสิ bonus time ไม่มีลูกไฟกับแม่เหล็กเลยครับซึ่งเราไม่มีแม่เหล็กแบบนี้เราคะแนนห่วยแตกอยู่แล้วครับบน bonus time ครับ นี่ครับเจ้าแฮมสเตอร์ครับดูดให้แล้วเอาเวรกรรมเห่าทำไมเฮ้ย เสียงดังเว้ย ไอ้บ้าเอ้ย เห่าใหญ่เลยครับ มาทำลายสมาธิตอนผม cast แล้วเจ้าหมาบ้า เดี๋ยวไล่ออกนอกห้องซะเลย โอเคมาดูกันต่อครับนี่ครับเจ้าแฮมสเตอร์ครับแก้มป่องแล้วครับเมื่อแก้มป่องมันก็เตรียมคายนั่นเองครับนี่แบบนี้ โอ้โห ดูดยังไงของแกเนี่ยเยลลี่กระจายเต็มไปหมดเลยเมื่อกี้ครับดูดได้ไม่หมดครับ นี่ครับจัดไป โอ้กองเยลลี่ครับ ยิ่งเจอกองเยลลี่กองโตๆครับแล้วตอนที่เราขี่แก้วพอดียิ่งคุ้มครับผม คะแนนขึ้นค่อนข้างไวครับจะ30ล้านแล้วครับผม ขาดอักษรอีก2ตัวได้ขึ้น bonus time ครับ ได้ด้วยครับดีมากครับเราโอ้ยขี่สัตว์พอดีด้วยครับดีเลยครับเราต้องเก็บลูกไฟให้ได้ครับ หมายถึงตอนก่อนลงนะครับถ้าเก็บลูกไฟได้เนี่ยจะคุ้มครับเพราะว่าเราขี่สัตว์นานด้วยครับเรา เก็บขวดเลือดขวดใหญ่นั่นเองครับ ดีมากครับเก็บได้จริงๆด้วยครับเยี่ยม ขี่ระยะทางการขี่สัตว์มากขึ้นนั่นเองอีกนิดหน่อยก็ยังดีครับมีผลนะครับผม เยี่ยมครับขี่ไปเลย เนี่ยไม่มีลูกไฟครับถ้ามีแล้วแจ่มเลยครับ ไม่มีขวดเลือดอีก ถ้าโชคดีเราจะเจอขวดเลือดขวดเล็กเมื่อกี้ด้วยครับ โชคไม่ดีครับที่ไม่เจอ โอเคครับ42ล้านโอ้โหคะแนนมา ดีเลยทีเดียวครับ ไม่มีเอ็มครับ อุตส่าห์เล็ง ใช้ตัวพิบนะครับมันเลยไม่เสียเลือดครับของเราเนี่ย เยี่ยม ตัวเอ็มก็ไม่มาสักทีครับ <laughs> โอ้มาพอดีครับ เราขี่สัตว์พอดีด้วยครับ โอ้ยไม่เจอแม่เหล็กเลยครับผม54 ล้าน โอ้โหดูดเยลลี่ไม่ถึงครับ ไม่ใช่ดูดไม่ถึงแต่ไม่มีเราไม่มีแม่เหล็กจะดูดได้ยังไง จัดไป ใช้ได้ครับจังหวะนี้ครับ ถ่ายมาเยี่ยม67 ล้าน68 ล้านครับ คะแนนโอเคเลยครับ69 ล้านแล้ว ตอนขี่แก้วคะแนนมันจะพุ่งแบบนี้เลยครับเพราะเราใส่สมบัติขี่สัตว์3ชิ้นเลยครับ แจ่มครับ พอดีเด้ แหมมันคายไม่ออกครับดูสิ ตอนที่เก็บแม่เหล็กมันจะคายไม่ได้นั่นเองครับ มันจะดูดอยู่ครับ เนี่ยขี่ตรงนี้คุ้มมากครับ เพราะว่าเยลลี่ถี่มากเห็นไหมครับ ถ้าบัฟเฟโนมาเจ๋งครับ โอ้ดีครับผม แต่มาตรงจุดเมื่อกี้จะดีกว่าครับ เยลลี่มันถี่กว่านั่นเอง นี่มันคายไม่ได้ครับมันเจอแม่เหล็กมันก็ดูดไปเรื่อยๆครับ เยี่ยมครับ ขี่สัตว์นายครับเพราะเจอขวดเล็กขวดใหญ่นั่นเองครับเมื่อกี้97 ล้านแล้วครับโอ้โหจะ100 ล้านแล้วครับผม เอ้า เฮ้ย ทำไมโดดไม่ติด เอ้ย งงเลยผมนี่ เดี๋ยวต้องไปย้อนดูคลิปเลยครับ ทำไม ผมว่าผมกดโดดแน่ๆ ทำไมมันไม่โดด ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับ มาดูกันต่อครับผม คลายมา แม่เซ็งเลยครับ อุตส่าห์เล่นมาดีๆครับ ไม่ชนเลยนะเนี่ย ไม่ชนแล้วก็ยังไม่พลาดขวดเลือดนะครับ โอเคครับ bonus time ครับผม นี่แฮมสเตอร์ดูดได้ให้พอดีครับ เยี่ยม โบนัสอีกแล้วครับ โอ้โห ได้บ่อยนะเนี่ย แป๊บเดียวเก็บอักษรครบ9ตัวเลยครับ แต่ว่าโบนัสก็เหมือนเดิมครับดูสิ ไม่มีแม่เหล็กให้ผมเลยเนี่ยครับ เราก็แย่เลยครับ คะแนนที่ได้บน bonus time ก็ไม่เยอะนะครับ เฮ้ย โอ้โห กล่องสีรุ้งครับ คุ้มมาก เอ้ย ขายมา ขายมา เยี่ยม จังหวะแบบนี้ดีมากครับ แป๊บเดียวก็ยังดีครับ เนี่ย จังหวะอย่างเงี้ยแจ่มครับ มาเป็นโนเหลือทีหนึ่งนี่หว่า มาได้แล้ว มาได้แล้ว ถามหาบัฟเปียโนครับ บัฟชีสเค้กมาแทนครับ 120 ล้านแล้ว โอเคครับ มาตรงนี้ก็โอเค พอได้ครับ เยี่ยมครับ จังหวะนี้สวยงามมาก จะตายแล้วครับผม131 ล้านครับ โอ้ยผมนี่ไม่กล้าโดดเก็บเลยครับเมื่อกี้ น่านไปแล้วครับผม ไอ้เจ้านี้เล่นยากตรงนี้เลยครับ ขี่ไปก่อนครับผม เก็บไม่ได้ครับ เยี่ยม นี่ครับคุ้มมาก ขี่ครับขี่ตรงนี้คุ้มครับ3 แถวครับผม เสี่ยงตายครับผม <laughs> เยี่ยมจัดไป ออโต้ มันไม่โดนทำลายครับไอ้เจ้าคนป่านะ237 <laughs> ล้าน ถ้าเล่นดีๆนี่ได้อีกนะครับเนี่ย ชนไป2 ครั้งใช่ไหม ชน2 ครั้ง237 ล้านถ้าไม่ชนก็น่าจะประมาณ250ขึ้นนะครับอันนี้ก็คำนวณมั่วๆนะโอเคก็ถือว่าทำคะแนนได้โอเคพอสมควรนะครับแต่ว่าจะสู้เซตของ Pink Choco ไม่ได้นะครับสำหรับ เจ้า combo นี้นะครับเพราะว่า Pink Choco นี่ทำได้โอ้โห270 280 ล้านเลยทีเดียวก็ไม่เป็นไรครับก็ถือว่าเปลี่ยนบรรยากาศมาเล่น combo ขี่สัตว์ทำคะแนนในเกาะ2ดูบ้างนะโอเคนะ ถึงแม้จะไม่ perfect ก็ไม่เป็นไรครับ ก็งงอยู่เหมือนกันว่าตรงนั้นทำไมอ้าว ก็งงว่าทำไมมันกดโดดไม่ติด แล้วก็ตกเหวไปนั่นเองโอเคงั้นคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับสวัสดีครับผมมันเห่าไล่แล้วผม